สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนบ้าน YouTube พบกันวันนี้ 9 มีนาคม 2565 ประมาณสัก 3 ทุ่มครับ วันนี้ 10 จังหวัดที่ติดเชื้อโควิด -19 สูงสุดไปดูครับจังหวัดไหนครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยรู้สู้โควิดซึ่งเป็นเพจของทางราชการนะครับ ขอแนบลิงก์ เพจนี้แล้วก็ลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมอ่านเองอีกครั้งนะครับ10 จังหวัดติดเชื้อโควิด -19 สูงสุดณวันที่ 9 มีนาคม 65 นะครับวันนี้ ก็อันดับหนึ่งยังเป็นกรุงเทพมหานครเหมือนทุกวันครับที่ผ่านมา ก็วันนี้ 9 มีนาติดเชื้อรายใหม่ 3,152 รายยอดสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 65 123,961 รายครับลำดับ 2 ชลบุรี วันนี้ 976 ราย สะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 49,819 ราย ลำดับ 3 สมุทรปราการครับ964 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 53,079 รายลำดับ 4 นนทบุรี 911 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 34,907 รายลำดับ 5 นครศรีธรรมราช 888 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 20,038 ราย ลำดับ 6 สมุทรสาคร 735 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 20,038 รายลำดับ 7 พระนครศรีอยุธยา 619 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 13,942 ราย ลำดับ 8 ภูเก็ต 545 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 30,396 รายลำดับ 9 บุรีรัมย์ 452 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 16,189 รายและลำดับ 10 ฉะเชิงเทรา วันนี้ติดเชื้อรายใหม่ 436 รายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 65 จนถึงปัจจุบัน 13,313 รายครับจะแนบลิงก์เพจข่าวนี้ไว้ที่ เพจไทยรู้สู้โควิดข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับและสำหรับจังหวัดอื่นๆนอกเหนือจากนี้ถ้าท่านอยากรู้ว่าจังหวัดตัวเองติดเชื้อรายใหม่ กี่รายก็กดลิงก์ดูในคอมเมนต์แรกจะมีอีกลิงก์หนึ่งอยู่ในคอมเมนต์แรกจะมี2ลิงก์นะครับลิงก์ที่1ข่าวนี้ของเพจไทยรู้สู้โควิดลิงก์ที่2เป็นลิงก์ของกรมควบคุมโรคสำหรับกดดูข้อมูลได้ทุกจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ